ตะอี <laughs> หลายเลยนี่ครับเดี๋ยวเสียเบิง ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับผม มาจากจังหวัดเลยนะครับ จังหวัดเลยนี่คือว่าไปบ่ฮอดเทียนะครับ มันเลย <laughs> มาครับมาเข้าเนื้อหาสาระเลยครับพี่น้องคลิปจะได้บ่ยาวครับ ลูกค้าส่งมาจากตั้งแต่จังหวัดเลยเนาะ เดี๋ยวสีเบิงครับ อันนี้เป็นชุดสตาร์ทของNew West 488 Plus นะครับ เพิ่นส่งมาเพิ่นบอกว่า เวลาดึงนะมันหลุด แกวกแกวก ผมก็เลยถอดเอาเบิ่งเนาะ ผมก็เบิ่ง ผมว่ามันหลุดพะนะว่าผมก็เลยเบิ่งเอ๊ะเดือยยังดีๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับเดือยเกาะก็ยังดีๆอยู่ แต่ว่าผมถามว่ามันหลุดแบบไหน มันดึงแล้วมันดังแกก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 ผมก็เลยบอกว่าเออโอเคหูแล้วพี่น้อง <laughs> ก็เลยวางสาย คันถ้าอาการแบบนี้มีอย่างเดียวพี่น้องนะมีอย่างเดียวนะครับสิบอกฟังเด้อชุดสปริงตัวใหญ่อยู่ตรงนี้ครับ มันหักแล้วนะครับ มันหักแล้ว อันนี้ผมยังไม่ได้ถอดเบิ่งเลยนี่นะครับ เพียงผมหูเตแต่ผมซ่อมประจำเนาะบ่หูจังไดมาผมมีถอดเบิ่งเด้อคันบ่เซียน แฟบนี่ครับผมไขควงมา อันนี้มันเป็นไอ้หัวแขกเนาะสกรูหัวแขกครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมคลายเสียก่อนดีกว่าเว้ย <laughs> มันจะดีที่ตา เดี๋ยวผมปลดเชือกก่อนนะครับ ผมคลายสปริงมันย้อนก่อนดีกว่าครับ ก่อนที่ผมจะถอดตัวนี้นะครับ มันนี่ก็มาถอดกันเบิ่งครับทีนี้ ครับถอดมาครับ ครับถอดมาครับเนี่ย เราก็ดึงตัวนี้ออกมาเลยครับ ดึงเลยแฟบแบบนี้ครับ แหวนตัวนี้เนาะวางไว้ครับวางไว้ เบิ้งเบิ้งแค่นี้บ่ฮู้ได้ว่ามันหักนี่ครับเบิ่งด้านนอกสีบ่ฮู้เด้ เฮาเอามือกันขยับนี่ทรงมันตึงดีเด้แต่ว่าที่ไหนได้มันหักด้านในครับ บัดที่นี่ดึงตัวนี้ออกมาครับ ดึงมาทั้งยวงเลยครับนี่นะเนี่ยดึงมาทั้งยวงสิเลย เดี๋ยวเอามือหนึ่งดึงมือหนึ่งกดดันด้านล่างไว้ครับเดี๋ยวมันจะกอสปริงตัวล่าง มันที่มือนะครับ มันจะแตกสะนะครับ ผมเดี๋ยวก่อนอะไรว่าแตกสะ <laughs> เอาด้านดูก่อน ครับ นี่ครับผมด้านสปริงตัวนี้ไว้ครับเดี๋ยวมันสิรุดนะ คำรู้เรามันสิเป็นจังไดเต มันสีข้านม้วนเขาครับ มันสีนั่นแล้วเสียเวลานะครับ มาทิ้งมาเบิ้งตัวนี้ครับ ให้ถอดไอ้ฟ้าตัวที่ผมสีนี่นะครับ ถอดแผ่นเหล็กตัวนี้ออกมาครับ เราเจ้าสีเห็นว่ามันหักด้านในครับนะ นี่ครับ ก็ปิดไปแบบนี้มา ตัวนี้ใส่เป็น เหล็กแบนงัดหรือว่าไขควงปากเป็นได้ผมหาไขควงก่อน แฟบนี่ครับได้สองอัน เอาตัวหน่อยก่อน ครับ งัดขึ้นมา ครับ ตีขึ้นมาครับ ตีขึ้นมาให้มันอายังปลาก่อนพี่น้องเราก็ยังเอาตัวใหญ่ทางบึบบึบงัดเลยนะครับ <laughs> โอ้คือเนาะ การงัดครับที่นี่งัดขึ้นมาครับเอาละ ครับงัดมาครับ มาที่นี่ก็ใส่ คีมปากแหลมมันนะครับ เนียบตรงนี้ครับเนียบตรงนี้ ง้างออกมาครับ ง้างมันตรงๆนี้ครับนะให้มันตรงๆแบบนี้เด้อ ครับแบบนี้ ทั้ง3ตัวเลยครับทั้ง3ตัวเลย ครับ นี่ครับ ครับเอาตรงๆครับ อีกตัวนึงครับนี่ตัวนี้ครับตัวนี้ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม ครับ โอเคก็ทั้ง3ตัวแล้วเนาะมาที่เขาก็ดันครับ ดันสปริงดันลงไปที่ ดันลงไปที่เด้อ นะครับผม ดันเลยครับเอามือดันก็ได้ครับ ดันเข้าไปที่ ครับแล้วก็มาเบื้องฝั่งนี้ครับ เห็นได้ว่ามันจะอ้าจงโป่งครับนี่นะครับ ใช่ครับแค่นี้เนาะอีพอยนะครับ นี่ก็งัดขึ้นที่ ครับผม นะ บ่ยากครับบ่ยากสามารถทำได้ทุกคนนะครับพี่น้องเอ๋ยนี่ครับ ถ้าเบิ่งเด้อซีเมนต์ของผมว่าบ่เด้อ อันนี้ผมยังบ่ได้ถอดเบิ่งนี่เบิ่งพร้อมกันกับพวกเจ้าครับนี่นะ เฮ็ดคลิปไปเบิ่งพร้อมกันเลยครับ คือฮู้เอาก็ยังว่าผมซ่อมประจำเนาะ <laughs> นั่นเห็นบ่แม่นของผมว่าบ่ พี่น้องนี่ครับ นี่มันหักออกกันเห็นบ่นี่นี่ครับ นี่ส่วนมันนี่ครับ นี่คือปลายเหล็กที่มันหักออกจากตรงนี้นะครับ นี่เห็นบ่ งัดสปริงนี่ออกมาครับเพื่อที่จะเปลี่ยนอันใหม่ครับ งัดมาเลยครับผม จับที่ดึงมา ครับเอามือประคองไว้หน่อยครับ อันตรายนะครับผม ครับเห็นบ่ใกล้จอดแล้วเห็นบ่นั่น ครับดีดปึ้งเลยนี่พี่น้องเดี๋ยวก่อนต้องระมัดระวังครับ วันนี้คาบตัวใหญ่เลยครับนี่ตัวนี้เลยนะ นั่นครับเห็นบ่ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ชึบนั่นนี่เห็นบ่มันหักครับนี่ มันหักเราพี่น้อง นี่ส่วนหนึ่งครับนี่มันหักออกจากนี่นี่นะนี่ครับที่ผมสีนะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ไว้เบิ่งครับตัวที่ว่ามันหักนะครับ เดี๋ยวก่อนเด้อ หาแนวงัดก่อน งัดด้านล่างสิเนาะ นั่นใช่ล่ะไปทางไหนล่ะ นี่ครับผม นี่เห็นบ่ นี่ครับมันหัก ก็มีแค่นี้เองครับบ่ยากปัญหามันนะ จำเด้อครับคันผู้ใดไปดึงล้านรูดดำพรวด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 คันถามมันบกอเนี่ย ตัวนี้นะมันหักถามมันบกอนะครับถ้าเขาเบิ่งแล้วว่าไอ้ต้นเดือยตัวนี้มันยังดีอยู่เนี่ยมันยังดีอยู่ทำไมมันถึงดังกวักกวักกวักนี่แหละตัวนี้แหละครับผมนะ อ่ะวันนี้ก็จะเอาลวดเดียวเลยว่าทีนี้ครับ คลิปนี้ผมสิบอกวิธีการใส่พร้อมครับนะวิธีการใส่เดี๋ยวก่อน นี่ครับผมเตรียมมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวนี้มาใส่ตัวนี้นะครับนะตัวนี้ใส่ตัวนี้นะครับแทนตัวนั้นเนาะ ขี้กวกเลยครับ ฉีกออกเลย เอาไม้แกะกล่องนะครับพี่ผม นี่ครับ ของไม้นี่มันสิมีลวดรัดด้านนอกไว้นี่ครับนี่ตัวนี้ครับ มันสีรัดอ้อมไว้เลยนะครับห้ามไม่ลวดตัวนี้รุดก่อนลงหันเด็ดขาดถ้ารุดนี่ เจ้าเสียตัวนี้ใส่ยากมันสิงานงอกถามว่าใส่ได้บ่ใส่ได้แต่มันจะยากนะครับนะอ่ะโอเค มาดูวิธีการใส่กันครับเปลี่ยนใหม่ครับ เพราะว่าผมสิอาศัยคอเซริมริมแป้นครับนะ คอจะไหนทีนี่ครับเวลาว่างบ่โมนี่มันที่สูงบ่ให้เฮาเอาแป้นนี่ ว่างใส่ริมแบบนี้นี่ครับแบบนี้ เข้าใจบ่นี่ครับ ครับให้ตัวนี้มันลงในหลุมนะครับ มันที่เคาะง่ายไม่เสมอนะครับโอเค วิธีใส่กับ นี่ครับนี่มันจะมีร่องอยู่ตัวนี้ครับเป็นบอลเนี่ยนี่ครับเขาก็เอา ให้หันแบบตัวนี้ครับนะ ผมก็คลิปวิธีใส่คลิปนึงแล้วครับผมเห็นซับอยู่เนาะจะได้เข้าใจก็ว่างใส่ตรงๆสิครับ แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้ผมเทสให้เบิ่งแบบง่ายๆเลยนะครับนะ แบบรู้เรื่องเข้าใจครับก็ว่างตรงเนี่ยเอานี่ก็เร่งใส่แบบนี้นะครับ ให้เร่งตัวนี้มันตรงก่อนค่ะแรกแต่ ตัวนี้ให้มันลงหลุมหมดเลยครับนี่นะให้มันลงในร่องนี่หมดเลยลักษณะนี้แบบนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเห็นเบิ่งใหม่ครับ แบบนี้ครับผม ให้มันลงไปครึ่งหนึ่งสิครับ นี่ครับแบบนี้เด้อ อ่ะมันนี่ก็ว่างตรง เดี๋ยวผมจะขยับกล้องลงอีกหน่อยหนึ่งก่อน จะเบิ่งกันจะชัดนะครับ โอเคนะครับ ก็ให้มือประคองไว้นะครับ อันนี้ลงแล้วเนาะ เดี๋ยวเด้งตรงก่อน ครับ มาที่ผมก็สีข้อเอาค้อนเคาะมองนี่ครับนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมจัดดีๆก่อนครับต้องพิธีพิถันจังหน่อยเดี๋ยวก่อนเฮ็ดพิษปั๊บเนี่ยมันฉีดสปริงสิดีดรุดทันทีครับให้เอานิ้วมือนี่กดไปด้านในแบบนี้ครับนะเอาค้อนมาเคาะซะนี่ นี่ครับค้อน หัวค้อนอยู่ซะนี่เด้อนี่ครับนะ ระวังหัวมือของเด้อมันนี่เคาะครับ1 2 3 4ครับมาที่นี่ ก็ให้ข้อไล่อ้อมเลยครับข้อปอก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 อ้อมนะครับที่เบิ้งครับ นะครับเห็นปะ ครับผมวันนี้ข้อไล่อ้อมเลยครับ ไล่อ้อมเลย ขอฟังนี้มั่ง มือประคองมาน้ำครับ ข้อไปข้อไป ครับ นั่นครับ ลวดนี่รุดออกแล้วครับว่า ลวดคันลวดรุดปั๊บนี่สปริงนี่มันสิดันเขาวงในทันทีครับนะครับแต่ว่ามันยังลงบ่สุดเห็นบ่ครับเขาคอลงให้สุดเลยนะครับ ลงคอลงไปอีกครับ ครับ มองนี้สำคัญเลยครับต้องเอาให้เสมอ เอาให้ลงเสมอกับพลาสติกตัวนี้นะครับนี่นะห้ามให้มันโผล่มาเด็ดขาด เอาง่ายๆคือว่า ขดลวดทั้งชุดนี้เลยนะครับ สิต้องบ่พูขึ้นแบบนี้อันนี้ยังพูขึ้นอยู่ครับ สิต้องหายลงไปในหลุมพลาสติกตัววงกลมตัวนี้นะครับต้องลุบลงไปหายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเคาะให้ลูกให้จมเลยนะครับ ให้จมเลย ครับลองเบิ่งครับ เนี่ยเป็นบ่ เล่งเบิ่ง ยังอีกนิดนึงครับฝั่งนี้อีกนิดเดียว อันนี้เป็นเสือกเลยครับนี่ ตัวนี้เดี๋ยวเขาใส่ไขควงยัดลงไปอีกทีนึงก็ได้นะครับ เป็นเชือกนะครับเดี๋ยวเบิ่งใหม่ครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงที่จริงซ้ำนี่ก็เอาได้เราได้ตามหลักครับ แต่ว่าผมสิคอฟังนี่นิดนึงนะครับตัวนี้นะมันยังพูนิดนึงครับ ผมเป็นคนค่อนข้างละเอียดนี่นะครับพี่น้องเรื่องนี้นะ เอาละเบิ่งกัน เห็นว่า โอเคถือว่าใช้ได้ นะครับก็โอเคเรียบร้อยแล้วตัวนี้ก็ลง นี่เรียบร้อยเนาะ มาที่เอาแผ่นเหล็กเอาเหล็กตัวเดี๋ยวก่อนนี่ครับเอาตัวนี้ใส่ลงไปครับเดี๋ยวก่อนผมใส่ผมที ใส่คีมบีบตัวนี้ให้มันตรงก่อนนี่ครับนะนี่มันเป็นแบบเบี้ยวเป็นงอๆเนาะจะว่าบอนี่ครับเป็นบอนี่เนี่ยเป็นงอๆครับมันพับอยู่นี่เห็นบ่ ผมมีใส่คีมบีบให้มันตรงก่อน เพื่อยังเพื่อมันใส่ง่ายๆนะครับเนาะใส่ง่ายๆกำครับกำเลย ตัวนี้มันเล็กอ่อนๆนะครับเล็กบ่แข็งมาไหน ครับ บีบให้มันตรงครับผม ประมาณนี้ครับ ละเอียดเกินที่ว่าที่เราพูดเราควรว่าเอ้าละเอียดแล้วมันดีแล้วดีกว่าบ่ละเอียด <laughs> ยันบ่จะว่า <laughs> โอเค ทีนี้เราก็ใส่ไปเลยครับนะ เอาสามงามนี่เข้าไปในหูนี่ครับสังเกตนะครับสังเกต1 รูนี่1 รูเห็นป่ะ เขาหูนี่หนึ่งนี่หูหนึ่งสอง และนี่รูที่สามครับนี่บอลนี่ครับ รูที่สามกาเร่งตรงครับ แบบนี้ครับผม เรื่องตรงสีเด้อครับ พอมันตรงหูแล้วเขาก็ เอามือกดเข้าไปกดเข้าไปสิกึบนี่ครับผมนั่น ครับเขาก็กดเข้าไปให้สุดเลยนะครับ คอซอยจะหน่อยก็ได้ครับทำอะไรมันบ่สวยนะครับนะ แต่จะคอแห้งเด้อครับเพราะว่าตัวนี้มันอ่อนครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับ มันก็สูงขึ้นนิดนึงครับกับบ่น่าเกลียดมาที่นี่ไก่เข้ามา ให้เข้ามาพับตัวนี้ลงขึ้นครับนะครับ พับบึบลงไปสีนะครับพี่น้องกดลงไปนะมา ก็จะใส่ค้อนตีพับเลยครับนะค้อน เอาปลายค้อนนี่ครับ ตีพับสีเลย เอาสำนีก่อนนะครับ ให้มันครบทั้ง3มุมก่อนนะครับ ครับตัวนี้อีกครับตัวนี้อีก ก่อนเกกาเสียกเนาะ เดี๋ยวก่อนเด้อ พับลงไปครับ มาที่นี่มันยังบ่แจบครับสังเกตว่ามันสิ อาจางปางอยู่นี่บ่นี่ <laughs> บอกคือเนาะอาจางปางนี่ครับเห็นบ่ เขาก็ใส่ สกัดมาว่างก็ตีลงมาอีกทีหนึ่งครับ ใส่เหล็ก อันนี้ว่างทีเราก็ค้อนตีหางตัวนี้นะครับผม นะครับเป็นยังไงนิ่งมันครับ สังเกตว่า อย่าให้มันพูดมากครับนะ พูดว่าครับ ต้องเสมอต้องเรียบนะครับนะจะให้พูดมากนะครับเพื่ออย่างเพื่อความสวยงามนะครับนะ เสมอป่ะโอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยครับที่นี่กับประกอบนะครับมาเข้ากับมาใส่กันครับไอ้ที่กิ่งสปริงสลางนี่มันจะ มีฝาครอบนี่ครับตามหลักนะ ตัวนี้เขาสงสัยเห็นรุดแล้วก็เขาม้วนใส่ไม้บ่จากครับเนาะ อ่ะวิธีใส่ครับให้เอาฟังนี่นะครับสังเกตว่าที่มีแหว่งๆเห็นบ่นี่ ครับ ครับผม นี่ครับ เนี่ยตรงแหว่งๆเนี่ยมันสีเขานี่พอดี นี่ครับ นี่ครับคุณบ่เนี่ยที่ผมสี่ที่อักษรสี่ครับเนี่ย ลงทือนี่พอดีครับ กระซุบลงไปเลยครับผม ก่อนแนมเป็นบ่อยากเห็นน้ำเนาะครับทุบไปสี่ฟับ นี่ลงล็อกพอดีนั่นเห็นบ่ครับนะ ก็ลองขยับเบิ่งครับว่ามันเกาะไอ้สปริงด้านล่างบ่ลองหมุนขวาเบิ่ง หมุนขวาปล่อย โอเคหมุนขวา ปล่อย ขันแบบนี้แสดงว่าเกาะด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ มาที่นี่ก็ให้เขามาใส่เดือยตัวนี้ครับนะ ก็สังเกตครับนี่ครับผมมันที่มีร่องเห็นบ่นี่นี่ครับเนี่ยร่องดำๆเนี่ย ครับเป็นมั่วเนาะนี่ครับ ร่องตัวนี้มันสิไปลงในนี่พอดีนี่ครับ เดี๋ยวเช็คเบิ่ง ให้เบิ่งชัดเลยนะครับมือใหม่เฮ็ดคลิปไปมือใหม่เบิ่งนี่ เห็นบ่ครับ นะครับเห็นนะมันที่เขาในหันพอดีเห็นบ่ สวมลงไปเลยครับกดลงไป กดไปเลย ปั๊บเห็นบ่ครับ มันที่เกาะพอดีเลยนะครับ โอเคจะได้แล้ว มาที่นี่ก็ เอา ตัวนี้มาใส่ก็ว่างไปสินี่ครับ ใส่น็อตลงไปครับ บอกอย่างละเอียดเลย ทุกขั้นตอน <laughs> คลิปที่ยาวก็ย้อนทีละนี่ละเอียดโพดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับที่ได้เข้าใจเนาะ <coughs> เบิ่งรอบเดียวจบบ่ต้องมีเบิ่งลำไรเบิ่งทีเดียวเฮ็ดเป็นฮอดมือตายเลยจ้ะว่านะครับมือใหม่เนาะมือเนาะ มือเก่ากับเบิ่งได้ครับเบิ่งมันเพิ่นเนาะครับ กะคันแน่นเลยครับคันแน่นๆเลย ครับ ทดสอบเบิ่งที่นี่ หมุนขวาปล่อยหมุนขวาปล่อยโอเค ทีนี้ก็มานี้เขาก็ม้วนเสียกเขาครับ เดี๋ยวก่อนเด้อครับเสียกมันคล้องกันอยู่ จัดเชือกดีๆก่อนนะครับเอาละ เดี๋ยวให้ดึงเสียกออกเขามาสุดทุกสีเลย ดึงมาแบบนี้ครับ ดึงให้ตัวนี้มันมาจำนี่เลยครับนะมันนี้เขาก็ม้วน แล้วการม้วนเชือกให้ม้วนไปทางขวาสิเด้อครับสิเด้อ เอาจับตัวนี้ไว้อย่างสี่ก่อน ครับ จับตัวนี้หมุนขวาสินะครับ หมุนไปได้หลายก่อนหมุนไปอ้อมเลยก่อนก็ได้ก็ยังเข้าตึงสปริงที่หลัง หมุนให้หมุนเอาเสียกเข้าไปเหมือนอะไรก่อนก็ได้นะ ตัวนี้ก็ยังพ้นตึงนี่ครับนี่ยังย่อนๆอยู่นะครับ เข้าไปเลยครับ มาที่นี่เริ่ม บนนี้เสียกเริ่มสิสั่นแล้วครับ ให้ตึงสปริงวิธีการตึงสปริงก็คือการเฮ็ดให้ตัวนี้มันหมุนไปตามมือเฮาสิครับ ตึงขึ้น ลักษณะนี้ตึงสปริงครับ ที่จริงมันมีหลายวิธีหรอกว่าอันนี้เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ก็เอาประมาณ สปริงตัวนี้ผมแนะนำว่าอย่าให้มันตึงแห้งนะครับ ปล่อยเสียกปล่อย ครับก็ได้ประมาณนี้เนาะครับ นะ ครับอย่าให้ตึงแห้งถ้าตึงแห้งข้อเสียคือ มันที่ให้สปริงตัวนี้หักไว้นะครับนะครับมันจะหักไว้ครับ พยายามเฮ็ดให้ย้อนๆไว้เอาแค่ว่าให้สปริงมันมีแรงกระชากเสียกตัวนี้กลับ ขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมว่ามันตึงเกินไปนะครับผมสิคลายเสียกออกอีกรอบหนึ่ง คลายเสียกออกรอบหนึ่งให้จะได้ที่ดึงมาที่เมื่อกดเสียกมันย้อน ก็คลายมา รอบหนึ่ง ประมาณนี้ครับแล้วก็ปล่อยให้สปริงแรงเข้าไปครับ แรงเข้าไปจืบครับเดี๋ยวก่อนเด้อ ประคองเสียกน้ำ ครับปล่อยให้มันแรงเข้าไปครับ ปล่อยแรงเข้าไปเลยครับนี่ครับ เอาแค่ ย้อนๆกับพ่อนะครับ นี่ครับย่ำไปถึงเนาะ นี่ครับ คือว่าเอานิ้วมือก็ค่อยๆกันมาสินะครับเนี่ยครับ คันแบบนี้นี่มันเทียดให้สปริง ตัวนี้ทนสิบ่ขาดง่ายๆนะครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยครับที่วิดีโอนี้กับสีเงาพอสมควรผมจะจบคลิปไว้ประมาณนี้นะครับผม